โอเคครับ สวัสดีครับ ก็นะครับตัวนี้เข้ามาใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ตัวนี้เป็น iPhone สิบเอ็ดPro หกสิบสี่กิกะไบต์ นะครับ สิบเอ็ด Pro หกสิบสี่กิกะไบต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู รายละเอียดเครื่อง ตัวนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ นี่เครื่องศูนย์ไทยแท้โมเดล ที เอส หกสิบสี่กิกะไบต์ เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะซ่อมนะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ แบตอยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้อย่ามาดูรอบๆเครื่องก่อน นี่นะครับ ให้ดูตามขอบตามมุม ก็ ตีไปสภาพรวมๆก็สวยนะครับ ริ้วรอยมีเล็กๆน้อยๆครับ แต่ไม่ได้เยอะนะครับ อันนี้ให้ดูชัดๆเลย ส่องกับไฟให้เห็นเลยนะครับนี่ ริ้วรอยมีเล็กๆน้อยๆครับ จริงๆมันนิดเดียวอ่ะ มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะมันด้วยด้วยที่ว่าขอบมันเงานะครับ อ่า อันนี้คือตามขอบเครื่องนะ นี่ดูด้านหลังก่อน นี่ด้านหลังนะครับ ดูตรงเลนส์กล้อง ริ้วรอยก็เล็กๆน้อยๆครับ ตามการใช้งาน แต่ที่เห็นชัดนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งก่อน คือหน้าจอจะมีรอยหน่อยนะครับ เป็นรอยขีดข่วนนะ ตอนนี้ก็คือติดฟิล์มแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ แต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยขีดข่วนนะ แต่ว่าใช้งานจริงมันไม่มีผลนะ ก็คือง่ายๆเป็นรอยตามการใช้งานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน จอมีโทนปกตินะครับ ทุกอย่างปกติหมดเลย มีแค่ รอยที่หน้าจอกับตามเครื่องเล็กๆน้อยๆครับ ไม่ได้เยอะ ตัวนี้ให้ราคาพิเศษนะครับ ให้ไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้ สิบเอ็ด Pro เลยนะครับ ถือว่าโอเคนะ หกสิบสี่กิก อ่ะ เครื่องก็รวมๆก็สวยนะ ดูอันนี้ตามตามรูปเลยนะครับ นี่คือผมให้ดูจากกล้องสดเลยนะครับ ริ้วรอยมันไม่ค่อยมีนะ มีบ้างแต่เล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ จะว่าไม่มีเลยมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามือสอง มีเล็กน้อยครับตัวนี้ ส่วนอุปกรณ์มีแค่กล่องนะครับ มีมาแค่กล่องกับตัวเครื่องนะครับ เนื่องจากว่าที่ชาร์จ ของเดิมมันเสียนะครับ ผมก็เลยไม่มีให้ คือมีที่มีกล่องกับเครื่องเท่านั้นเอง ที่ชาร์จลูกค้าสาหสามารถหาซื้อแยกได้นะครับ ราคาไม่แพงนะ แล้วแต่จะซื้อ ก็ประมาณนี้นะครับ สิบเอ็ด Pro หกสิบสี่กิกะไบต์ เครื่องศูนย์ไทย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีเครื่องกับกล่องนะครับ ก็คุ้มมากครับ เอาไปใช้ราคาเท่ากับ iPhone สิบเอ็ด เลย นี่คุ้มมาก ก็รวมๆก็สวยนะครับ สภาพนี้กริบเลย จัดไปคุ้มๆครับ ใครสนใจก็แอดไลน์มาได้นะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง แอดไลน์ร้านมาได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไลน์ร้านไว้ให้ แล้วก็รายละเอียดจะมีให้นะครับ ตามใต้คลิปนะครับ โอเคครับ สนใจทักมาได้นะครับ สิบเอ็ด Pro หกสิบสี่กิกะไบต์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีเครื่องกับกล่อง ขอบคุณมากครับผม